สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ในหลวงพระราชินีเสด็จพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พระราชินี สาม มิถุนายน วันที่ สาม มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ครั้นเสด็จถึง เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ บรรพชิตจีนและยวนถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ ตั้งอยู่บนธรรมาศิลา เทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมาศิลา ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมาศิลาด้านพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงยืนหน้าพระราชอาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงรับกระทงดอกไม้ จากเจ้าพนักงาน พระราชพิธีวางบนพานหน้าฐาน ชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม เสด็จไปทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงคม เสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาทรงกราบ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลาทรงกราบ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์สงฆ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ วัคหายุสมัตธรรม และทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่น ซึ่งตั้งอยู่บนพระทวารกลาง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงหลั่งทักษิโณทก ก่อนเสด็จไปทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่น พระนพปดลมหาเศวตฉัตร ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้ารับเสด็จ ออกจากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จกลับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ